ฝันเห็นตัวเองในกระจก หรือฝันว่าตัวเองได้ส่องกระจก ทำนายว่า คุณจะได้รับเคราะห์จากกรรมเก่า ช่วงนี้ให้ระวังตัวไว้บ้าง จะทำการสิ่งใดต้องคิดให้ดี และทำอย่างระมัดระวัง รอบคอบ และมีสติ คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ทำอะไรอย่าประมาท คุณมีเกณฑ์ได้รับลาภผลจากคนรัก ฝันเห็นตัวเองในกระจก ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ จะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดี คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหา